ขมังเวทแห่งเมืองลับแลตายหาไปแล้ว งั้นแยกย้ายทางใครทางมัน ป้าจ๋า
เดี๋ยว
จ้างให้ผมก็ไม่ไปกับพ่อเลี้ยง ต่างคนต่างไปสบายใจกว่า ผมไม่อยากตายเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่
คุณกระจาประพันธ์นำทางไปได้เลย ผมแค่ขอตามไปเท่านั้น ผมสัญญาว่าพวกเราจะไม่สร้างปัญหาอะไรอีกแล้ว
ให้มันแน่พ่อเลี้ยง โดยเฉพาะไอ้เฮียนั้น
ทำไม มึงจะทำไมกูฮะ คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะ ทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกอ่ะ กระจอกชิบหาย ทุย เสือกมาทำกลางใส่กู เดี๋ยวยิงแม่ง
กูทนมึงมานานแล้ว น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ?